สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมรถไถ วันนี้รถไถมาไถขาหญ้าหวายพี่น้อง ทีมงานเถ้าแก่สังนะครับ อยู่กับร้อยแปดเอสนะครับพี่น้อง เออ เป็นไดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแน่รถไถใหญ่ เห็นแต่ไถไห้เนาะครับบาทนี่มาไถหน้าพี่น้องช่วงนี้สำหรับ รถใหญ่ๆร้อยแปดเอสนะครับคูโบต้า โชเฟอร์เฮาก็เสียแดนครับ ผู้บ่าวแดน บ่อย่าเข้าหรอกพี่น้องแกน ขนาดผาใหญ่ๆนะครับ อ่าแทบ ข้อขุดโคดนี่พี่น้องนี่ เอา ได้ซ้ำนี่ก็ไถไปรอดพี่นี่ขาหญ้าหวายพี่น้องขาหญ้าหวาย นี่เบิ่ง หญ้าหวายนี่โหดโหดเลยพี่น้องโอ้ยไถขึ้นมามีแต่แนวเดียวนะครับ ไถไถใส่แดดตากแดดไว้นะครับ ไงเป็นไงพี่น้องเอ้ย วันนี้อยู่ทางบ้านหนองไผ่นะครับ ตำบลศรีวิไลอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี่ละพี่น้อง หน้าป่าพดนะครับหน้าป่าพด หรือว่าอู่ซ่อม ช่างแสนเอวสปริงนะครับ ขวัญใจหกล้อดำ ขวัญใจของ รถดำซิ่งทั้งหลาย <laughs> นะพี่น้องผู้ใดสนใจสิใช้บริการช่างแสนเอวสปริงกับมาทางหนองไผ่ นะครับ งานซ่อมทุกประเภทพี่น้อง จัดให้นะครับสำหรับช่างแสน หรือว่าป๋าพด อยู่กับคูโบต้า เอ็ม ร้อยแปด เอส พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งรถใหญ่ๆไถนา รถใหญ่ไถนาหดบ่แม่นไถไห้ <laughs> อ่าขนาดรถใหญ่ไถนะครับนี่ผ่านหนักๆนะครับ เอาเด็ดจังไดมันแรงมันแห้ง มันแรงมันแห้งเนาะพี่น้องโอ้ ผมก็ได้ ก็กลับหน้ากลับหลัง เออ นี่ น้ำหนักนี่รวมรวมสี่ตันพี่น้อง เจ้า เอ็ม ร้อยแปด เอส นี่ เออ สี่สูบ Direct Injection Turbo นะครับ อ่าระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับอินเตอร์คูลเลอร์ เฮ้ยโหดโหดพี่น้อง อ่าสิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลังพี่น้อง เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ หรือจะเหยียบก็ได้แล้วแต่โชเฟอร์ <laughs> ระบบเกียร์เป็น ไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิก shuttle ปริมาณกระบอกสูบกะ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ซีซีนะครับ ให้กำลังแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ โอ้ พูดอะฟังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ดีครับ ไถช่วงนี้นะครับขาหญ้าหวายเฮา อ่าบ่เข้าเลิกเท่าใดก็พอดีนะพี่น้องคันสิขาหญ้าหวายนะครับ ไถใส่แดดไว้เลย เพิ่นมา บ้านเป็นคู่คันนานะครับเพราะว่ามันไฮใหญ่โพดพี่น้อง น้ำมันบ่ถึงนะครับช่วง เพิ่นเลยเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นสองงานหรือว่าสองบิ๊ก โอ้ แต่ละบิ่งก็ แต่ละงานก็ที่ตกไปประมาณ โอ้สี่ไร่อยู่พี่น้องแต่ละงานแต่ละงานนี่สี่ไร่ เอ้า งานใหญ่ มื้อนี้ก็มานำกันสองคันเลยนะครับกับเจ้า Ford New Holland นี่ Ford New Holland เอาแก่สังขับเองครับ เอาไม่ยังบัน
เขาเคลื่อนพวกสะพานก่อน
<laughs> เขาตื้นโพด <laughs> เขาตื้นโพด โอ้ เอาปรับผานใหม่จังน้อยครับ เพิ่นว่ามันบ่เข้าเนาะครับมันเข้าตื้นว่าซั่นโอ้ ผานเป็นผานหกนะครับผานหก อ่าโค้งของไข่แห้งหลีนะครับนี่ อ่า ผานบักใหญ่เลยนะครับ เบอร์ยี่สิบแปดพี่น้องสำหรับใบผาน เรากำลังปรับแต่งใหม่อยู่นะครับโอ้ Ford New Holland สี่สูบเทอร์โบนะครับสำหรับเจ้า Ford New Holland เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ใส่เครื่องยนต์เป็นเครื่องเน็บพี่น้อง สี่พันสี่ร้อย แปดสิบ ห้าซีซีนะครับ รุ่นเบิกเลยนะครับน้ำหนักก็สี่ตันเบียดสี่ตันบนละพี่น้อง ยางหน้าเพิ่นก็ขอบยี่สิบสี่นะครับยางหน้านี่ สิบสี่จุดเก้านะครับขอบยี่สิบสี่ สำหรับยางหลังนี่ อยู่ประมาณเท่าใดเนาะนี่เนาะ สิบแปดจุดสี่ สามสิบสี่นะครับสำหรับขอบ ล้อของเพิ่นนะครับโอ้ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้แปดคูณสองนะครับระบบเกียร์ อ่า เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังสองเกียร์นะครับสำหรับเจ้า Ford New Holland อ่ะเปรียบเทียบกันเบิ้งพี่น้องกับเจ้า อ่าร้อยแปดเอสนะครับ น้ำหนักก็สูสีกันละพี่น้อง อ่าขอบยางก็ ซ้ำกันนะครับ สำหรับขอบยางข้างหลังก็ ขอบสามสิบสี่คือกันนะครับ แต่ว่าหน้ายางน่าจะ ซ้ำกันบ่ สิบแปดจุดสี่เออซ้ำกันนะครับ สำหรับผานโบเป็นผานของนิวฮอลแลนด์นะครับโบโบโบเป็นผานของร้อยแปดเอสนะครับ นี่ผานนี่เป็นผานฟอร์ดนะครับ เป็นผานผานฟอร์ด ที่เพิ่นใส่ครับเจ้า
บ่เป็นหยังดอกไปเลยไม่เป็นมันบ่งามบ่เป็นหยังไผขายหยังเลยไปลองเบิ่ง
แต่ว่าโค้งนี่เป็นของไทยไอ
เบาเบา
ซี เอ็ม ที นะครับ โค้งโค้งน่าจะเป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับเบิ่งแล้ว อ่ะ ลุยกันต่อครับ เอ้ยฟังเสียงไถรถพี่น้องเอ้ยควัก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  ฮ่า อ่ะ เบิ่งเจ้านิ้วกันบ้างพี่น้อง อ่าเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอ็ด เนาะจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถ มันก็แห้งซะเหลือเกินนะครับฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้อง อ่าใกล้สิเดือนหกละ ก็ ปลายเดือนห้าแล้วเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ วันที่ยี่สิบกว่าๆล่ะ จักสิตกยามใดฝนก็ได้ อ่าคูโบต้าร้อยแปดเอสครับ เมื่อนี้ ผู้บ่าวแดดเป็นผู้มาจัด ให้ อ่า หน้าสร้างแสนเอวสปริงนะครับ ทางบ้านหนองไผ่นะครับ ตำบลศรีวิไล คุณละครับข้างล่างคุณก็ นิวฮอลแลนด์กำลังไถคือกันนะครับ กำลังจูดกะไงทวนทวนพี่น้อง ว้าย เอารถสี่ประตูมาไถหน้าบ่บาดเลย อ่าสร้างแสนนะครับ อ่ะว่างเว้นจากให้ โอ้ยให้มันนะครับมาไถหน้ากันบ้างสำหรับรถใหญ่ๆนี่พี่น้อง ทีมงานเฒ่าแก่สังนะครับ วันนี้ก็มาไถให้ เอื้อยนะครับเอื้อย น้ำมันนั่นเบอร์หยังอ่ะมันแห้งบ่ล่ะน้ำมันอ่ะ โอ้ จวดอยู่คันผสมเบนซิน ฟังเอาเด้อพี่น้องสร้างแสนเดียวสปริงว่าคันอยากแรงต้องผสมเบนซินน้ำนะครับ เดี๋ยว
คุณลุงมาก่อน
เติมน้ำมันอยู่ครับ
ไปหาทางป่า เริ่มเล็กไปหาจุกมองหันมองนี่มองละเครื่องมือมองละมือ
อืม อ่ะ ได้เวลาจวดแล้วพี่น้องเติมน้ำมันแล้ว สร้างแสนขึ้นเองแล้วครับบัดนี้ นิวฮอลแลนด์นะครับ เพิ่นสิปาดกันแท้บ่ได้ยินว่าสิปาดกันแท้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวตามไปชมพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันปาดกันแท้ หรือว่าเอิบกันแท้ล่ะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าเอิบนะครับเอิบคันแท้ บ้านคันแท้ ฝีมือยังบ่ทันถึงนะครับสำหรับสร้างแสน อ่า เป็นแต่ซ่อมรถนะครับแต่ว่า ไถนาหรือว่า บ้านกันเที่ยนี่ก็ยังบ่เป็นครับ อ่ารวมแรงรวมใจสองพลังนะครับ อ่า ร้อยห้ากับร้อยแปดนะครับ คูโบต้าร้อยแปดเอสครับ Ford New Holland นี่ร้อยห้านะครับพลังมา เจ้า <laughs> อ่ะ ยังบ่ทันเก่งเนาะครับ อ่าซ้ำฝึกงานละสร้างแสนก็ได้ อ่ะ ถนัดพอคือกันนะครับ อ่ะ จริงแต่สอบรถนะครับ เอาเอา แม่นี่ เอาแจ๋วแจ๋วเลยนี่ เออ เดี๋ยว เออ อ่ะอวยมาทางไม้พี่น้องโอ้ บ่ไหวแล้วครับ ไงกุบถีบเลย อ่ะฝีมือบ่เท่าไรพี่น้องมีก็ซ้ำฝึกงานใหม่แหละครับอ่ะก็พอเฮ็ดได้นะครับ อ่ะแต่ว่าก็บ่จวดจ้าดเท่าไรพี่น้อง อ่ะอดสมอดสาเบิ่งเอาซะก่อนนะครับ เออ ฮึบอืมอ้าวงัด เออนั่นละ อ่ะ โอ้ ไงกุบเลย ปึ๊บ เอา <laughs> เอาไหม เอ้ยอ่าโอ้ <laughs> อู้ อ่ะธรรมดากันพี่น้อง ซ้ำฝึกงานนั่นละ บ่ว่ากันเนาะครับ อ่ะวันนี้กันเก็บมาฝากพี่ฝากน้อง อ่าพอได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้อง สำหรับวันนี้คลิปนี้อำลาพระจากกันสักพีสักวันพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ อ่ากับทีมงานเถ้าแก่สัง สังแสนเอลสปริงทางบ้านหนองไผ่ นะครับ ตำบลศรีวิไลอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ อำลาพระจากกันเพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม